สวัสดีนะคะค่ำนี้เรามาดูพี่มดเขาทำอะไรของเขาหน้านะคะ น่าหูก้างนะคะย่องมาแล้วนะคะ บรรยากาศเย็นๆนะคะกับพี่มดนะคะของเรา ทำอะไรอยู่ครับพี่มด สวัสดีก่อนลูกสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับแม่ สวัสดียามเย็นก่อนลูกสวัสดีครับทักทายคุณพ่อคุณแม่ยามเย็นๆครับผม ตอนนี้พี่มดก็ตกมันหนักแล้วนะคะน้ำมันแดงออก ขมับก็บวมนะคะ ตอนนี้ช้างตกมันจะไม่ค่อยกินอาหารนะคะจะกินแค่อาหารอ่อนๆนะคะ เห็นแม่ควานมานั่งก็มายืนทักทายนะคะแล้วก็กลับไปเหมือนเดิม ตอนนี้ทั้งขมับทั้งลึงนะคะออกไหลตุบจวบเลยนะคะสำหรับพี่มดของเรา เวลาน้ำมันไหลนะคะพี่มดก็จะยกขาเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมัน หยดโดนขาตัวเองนะคะ นี่นะคะสังเกตนะคะน้ำมันไหลจั่วๆนะคะ ดูเขายกขานะคะเพื่อที่จะไม่ทำให้น้ำมัน มันไหลติดขาตัวเอง เพราะว่า สัญชาตญาณของพี่มดเองนะคะพัฒนาการไปในตัว นี่นะคะ นอนนะลูกนอนนะนอนอยู่นี่นะ ก็อาจจะยุงกัดหน่อยนะคะพี่มด ก็ยืนโยกนะคะพี่มดยืนโยกเพื่อที่จะทำให้ลำไส้ทำงานนะคะ ปกติธรรมดาพี่มดจะไม่ใช่ช้างโยกนะคะจะแบบยืนนิ่งค่ะพี่มด พอตกมันมาเขาพัฒนาของเขาไปเอง เขาก็ยืนโยกนะคะเพื่อให้ลำไส้ทำงาน ส่วนผลไม้ก็กินพอนะคะอยู่นะคะช้างตกมัน เดือนที่2หรือเดือนที่3พอเดือนที่4เข้าเขาก็จะเริ่มนะคะเริ่มกิน ผลไม้หรือว่าหญ้าที่เราให้นะคะเป็นปกติ นะคะฝากเมตตาติดตามพลายมดควาญหญิงด้วยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กดซับให้กับพี่มดและก็ควาญหญิงด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็จะขอคลิปนะคะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าพบกับเราใหม่นะคะสวัสดีค่ะ